ดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ท่านก็อยู่กับช่อง Zodfrag กับเช่นเคยท่านก็อยู่กับ เกม Resident Evil 3 ในเช่นเคยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปกันต่อจาก EP ที่แล้วกันดีกว่า ซึ่งว่า EP นี้เราจะต้องไปตามหาวัคซีนแล้วนะครับ ซึ่งเราต้องเอาวัคซีนเนี่ย มารักษาจิวนะครับ โอเคเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่าโอ้ซอมบี้ซอมบี้ ปุ๊บ เกือบโดนแต่ยังลูกค้ากับตัวก็ต้องโดนอยู่ดีอ่ะ นี่นเคลียร์กันก็ดี เดี๋ยว โดนกัดมาถึงก็โดนกัดเลยมึง ออกไป แบบโอ้โห แท็กล้มมันก็ไม่ล้ม แป๊บหนึ่งขอเคลียร์ทางก่อน ไฟฟ้าเข้าไปเลยนะครับ เพื่อการแจ้งเตือนต่างๆโอเคไป โอเคไปกันเถอะ แม่งเนมิซิสทำพังหมดเลย นั่นเอ้ยความหวังที่จะได้กลับบ้าน สูญสลาย ผมลองใช้ปืนพกดูมันดิ ดูดิมันจะเป็นปืนนี้ เอาไปยิงไม่โดนเลย คือปืนหรือวะอยากรู้วะ ศึกโปร SP 2009 เป็นปืน อะไรสักอย่าง มีน้ำหนักเบามากอ๋อเป็นปืนจากพลาสติก ไม่รู้กันใช่หรือเปล่า แต่ยังมีเขียนว่าพลาสติกก็ทำมาจากพลาสติก บอก เบามาก ก็แนวทำมาจากพลาสติกก็ต้องเบาอยู่แล้ว โอเคแต่ว่า damage ก็ พอใช้ ก็เหมือนปืนของจิวแหละ โอเค มุมแล้ว มันต้องยิงหมด ขากลับเราจะต้องโดน อะไร ข้างบนอีกตัวหนึ่ง อะไร ลงมา แม่งเอ้ยแมงมุมนั่นมันน่าเกลียดชิบหายเลย แม่งขยุกขยูมาก โอเค ไป ตัวนี้อะไรเก็บเปล่า ไม่มี เอาแบบ ดันเดี๋ยว ติด โอเคออก นั่นคือด้านหลังของ หอนาฬิกาครับตรงนี้ ถ้าได้สังเกตดูน่าจะเป็นด้านหลัง มีถังอยู่เฮ้ยเดี๋ยวรอมันมาก่อน เดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนมุมกล้องด้วย ผมมองไม่เห็นอยู่เด่น เข้ามาใกล้อีกเข้ามาใกล้ๆ ไอตัวหลัง นี่ แต่ตัวไม่โดนเลย1 2 3พอทีแล้วก็ ผมต้องวิ่งผ่าน ได้เว้ยได้อยู่แค่เอาลมแค่เอา ขวางไว้นิดหนึ่งพอ ไป นี่จะเป็นโรงพยาบาลนะครับ Raccoon Hospital โรงพยาบาลแรคคูน อ๋ออะไรวะ cutscene อะไรวะ คาร์ลอสแม่งทำมือแบบ ซอมบี้อีกแล้วเอ้าเฮ้ย สวยชิบหาย hunter เว้ย hunter มาสองตัว แต่เรื่องนี้ผมไม่กลัวหรอกมันไม่แบบแปลกภาพแรกมันสู้ลำบาก ภาคนี้ผมยิงถืออาวุธมัน ร้ายแรง ภาพแรกก็มีอาวุธร้ายแรงด้วยแต่ประเด็นคือผมเล่นทุกคนเลยลำบากมากเลยภาพแรก แล้วความที่ผมไม่รู้ประเด็น ก็เลยเล่นด้วยความยากลำบากหน่อยนึง โอเคผมทำแล้วก็ดีนะ save มันก็ดีนะแต่ปกติผมจะไม่ save หรอก โอเค ปืนพกเก็บไปก่อน โอเคไปเดี๋ยวไปต่อดีกว่า โอเคมี blue herb อันหนึ่งเว้ย มี blue herb แสดงว่าต้องมีอะไรแน่ๆเลย โอเคมี key item อยู่ โอเคได้60 เมตร มาต้องจับ คอมไบ เอง เรียกได้สั้นๆว่าคอมไบ เป็นเครื่องบันทึกเทปเองเอาไว้เปิดฟังได้นะครับ ซึ่งทุกคนก็จะรู้กันดีอยู่แล้ว โอเค อ๋อแบบกดผิดอ๋อ ลืมกดเปิดไมค์ โอเคต้องใส่เสียง
There also appears to be a slight fracture in his right arm just below the elbow.
โอเคใส่เสร็จแล้ว
However,
มันก็จะปลดล็อกลิฟต์ให้เราเอง ทีนี้เพียงเราก็แค่ต้องเดินไป เท่านั้น ไปชั้นไหนเนี่ย ชั้น CF ก่อนแล้วกัน CF นี่มันอะไรวะ 4 4 4 ชั้นนี้ CF โอเค โอ้เชื่อตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย บอท แป๊บนึง ผมตกใจมันคือตัวอะไร เอากดผิด เฮ้ยตัวหนอนปิง มันเหมือนจะดูดเลือดเราไปใช้นะครับไอ้หนอนปิงพวกนั้น ซึ่งมันก็อันตรายไหมก็ อันตรายน้อยสุดเลย มันก็เหมือนซอมบี้แหละ325กูเลย325 325คือผมต้องไปเอา กุญแจมาไข ห้องก่อนนะครับ Data Room ห้องข้อมูล คลังข้อมูลเอง เอาเสียงปืนไปยิงไม่ อ๋อนิโคลาย
Nikolai?
นิโคลาย
Still alive? You saw what happened.
ไม่ยิงเพียงแล้ว
What's going on?
มึงยิงมาสองศพแล้วนุ้ยนิโคลาย
I'm one of the supervisors. That's all you need to know. Wait!
แล้วแบบ อะไรวะเนี่ยโอ้ยระเบิด ดึงสลักขบูม กลายมึงโคตรเท่เลยโดดออกทางหน้าต่างไปเลย โอเค เป็น รูปภาพ เอาไม่ใช่ กุญแจ แล้วก็มีรูปภาพอยู่โฟโต้ดี ซอมบี้กำลังเดิน มันเขียนไว้ว่า ผลจาก เทไวรัส นะครับเขียนไว้ทางด้านล่างของรูป ผลจากเทไวรัสคือกลายเป็นซอมบี้ เสร็จแล้วคนไทยมันก็ถูกแดกแน่นอน ผมรู้เลย ถ่ายเสร็จโดนแดก ว่าแต่ใครมันกล้าไปถ่ายได้วะ อยากรู้จริงวะ ใครไปช่างกล้าถ่าย โอ้โหมึงถ่ายใกล้กันนั้น โอเค ศึกลุงคีห้องนี้นั่นเอง โอเคเดี๋ยวผมต้องมาหาก่อน ว่ามันสุ่มยังไง325ถ้าผมจำผิด น่าจะอยู่แถวๆล่างมั้ง จำผิดนะขึ้นแถวล่าง ก็ไม่รู้ก็มาสุ่มเอาอีกทีนึง โอเค ดันไป โอเค เข้าที่เลย ทีเดียวได้เลย แป๊บนึง โอเคเป็นกดผิด เมื่อกี้3 2แล้วก็5ได้และตัว วัคซีนนะครับแต่มันยังไม่ใช่ตัว ที่เอาไว้ในวัคซีนเบสเป็น คู่เรื่องเป็นเหมือน ตัวตั้งต้นของวัคซีนอะตั้งต้นของวัคซีนมั้งแต่มันยังไม่ใช่วัคซีนไง เราก็ต้องไป หาสูตรเอ็นตัวหนึ่งซึ่งอยู่ชั้น B3 3B ถ้าผมจำผิด จะอยู่ประมาณนั้น โอเค B3 B3 นี่มันชั้นอันนี้วะ Below ป่ะไม่น่าใช่ไม่รู้กัน จะยิงก่อน ให้รู้ ก็บอกทีนะครับว่า B3 มันหมายถึงอะไร และ F4 มันหมายถึงอะไร อุ๊บโดนกัดอีกแล้ว โดนกัดประจำคุณอ่ะยิง นั่นก็ยิง แบบ จากปืนพกมันยิงเลยตัวเดียว โอเคมาเดี๋ยวไปต่อเลยดีกว่า ผมฮิวก่อน เดี๋ยว Hunter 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 X Hunter Hunter X Hunter ไม่ใช่ แบบนึงมันโดดถอยหลัง มันจะโดดถอยโอ้ยระเบิดยิงทัน มันเป็นคือที่ มันเอาหลังมันโดนระเบิดด้วยประเด็นเมื่อกี้ ก็เลยไม่โดน damage สักเท่าไหร่ เอาหลังมันก็ระเบิดให้เมื่อกี้ ก็ผมกลัวว่าเมื่อกี้มันอาจจะโดน damage ด้วยหน่อยนึง แต่มีแต่แรงระเบิดผมเมื่อกี้มันใกล้มาก ก็โดนนั่นอยู่ดี คอมไบซะ โอเค โอเคนี่แหละวัคซีน เป็น medium base โอเค เราต้องมาตรงนี้ก่อน โอเคสะพาย ปลดลง น้ำถึงกระทบดูด ข้างในก็ไม่ใช่ตัวอะไร นั่นคือ hunter น้ำ ตัว hunter แกมมานั่นเอง ส่วนที่เป็นตัวเกมเป็น hunter ไม่อัลฟาก็เบต้าผมจำไม่ค่อยได้ แต่ตัวนี้จะเป็น hunter แกมมา ผมใส่ medium base ก่อนผมลืม ลืมไปว่าต้องใส่ medium base ก่อน โอเค 13A ครับ 13 ลงมาข้างล่าง คือมันต้องทำให้สองหลอดมันเท่ากันนี่ท่านผู้ชม ให้สองหลอดนี้มันเท่ากัน เราจะปลดล็อกมันได้ นี่เท่ากันแหละ 13A แล้วเราก็ได้ตัววัคซีนมา นั่นคือวัคซีน medium ทีนี้เราต้องเอา medium นำผสมกับ base กลายเป็นกลางไม่ใช่ ก็ได้วัคซีนรักษาจิวทีนี้ ขากลับไปไม่ได้ง่ายอย่างนั้นดิ สวยถังแตก ถังแตก ถังแตก ไปไป แม่เป็นไงถังแตก ปรากฏมาผิดมาผิด เดินเผื่อเดินตรง กระสุนได้อยู่25 เมตร ก็น่าจะพออยู่มั้ง ขากลับนะ โอเคทีนี้กลับไปที่แลบ ไม่ใช่กลับไปที่แลบเลยกลับไปที่หอนาฬิกา โอเคกดลิฟต์ กดผิด ต้องใช้ 1F CF C4 หรือเปล่าวะไม่แน่ใจ 4 อยู่บน B อยู่ล่าง B ก็ below ชั้น 1F ชั้น 1 นั่นเอง ไม่ต้องลงไป ของฮันเตอร์ ตาย ตายหมด ตายหมด โอเค กลับไปชาเปล กลับไปที่หอนาฬิกาได้ โอเค เฮ้ย อะไรวะ มันดูเหมือนเป็นระเบิด เวลา โอ้ 19 วิ ใครแม่งมาตั้งไว้วะ ไอ้นิโคลายแน่ๆเลย มันตั้งไว้ Cutscene วิ่งตัวนี้ต้องเขาต้องสับเกียร์หมา มาเลย come on บูม จะตกแตก โอ้โหเล่นแม่งตึกถล่มเลยนี่หว่า โอ้โหระเบิดลูกเดียวแม่งถล่มทั้งตึก แล้วแม่งอันเท่าจิ๋ว ระเบิดเลยวะ C4 เหรอ ก็ไม่แน่ แต่แม่งเล็กแต่จิ๋วทั้งหมดอย่างนี้เอ้ย เล็กแต่แรง เล็กแต่จิ๋วก็อันเดียวกันนี่หว่า แม่งหนอน มัน damage เบาชิบหายแต่แม่งก็น่ารำคาญ มันซอมบี้เลย เยอะ แต่ damage โคตรเบา มันเหมือนแค่ป่วนเฉย เดี๋ยวที่ฆ่ามึงไปก่อนนั้นแล้ว ดีเลย ทีนี้ต้องกลับไป นะครับ ผมบาร์ส่วนก็รอเพราะผมรู้ต้องมีอะไรแน่นอน มันส่งสัญญาณมาเสียงนี้ มันต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอน เอ๊ะ cutscene แหละ เฮ้ยตัวอะไรเคาะ หนอน หนอนหรือเปล่าไม่ใช่ Nemesis เวอร์ชันอัปเกรด โอ้โหถอดเสื้อผ้าอย่างมาอย่างนี้เลย ลองจับขา คาร์ลอสข้อดีของมันคือมันลุกไวมากแต่ข้อเสียคือมันไม่ผิวมันจิวสักเท่าไหร่ มันนะแต่ผมลองสังเกตดูคือมันลุกไวกว่าจิวมากเลยแต่แป๊บหนึ่ง เฮ้ยมันไปหาจิว ใช่มันตามเหมือนสตาร์ แม่งเอ้ยสวยซ้ำสวยซ้อนไอ้จิว รอบที่แล้วก็ไม่ค่อยสวย รอบนี้ก็มึงกินตัวสวย ยังสบายดีอยู่ยังสบายดีอยู่ รีบลุกเลย นะเพราะมันจะลุกได้ไวมากกว่าคนจิว จิวนี่รู้สึกว่าลุกช้ามากแต่เรื่องอื่นต้องยกให้เลยเพราะจิวก็ผิวจริง มึงอย่าเพิ่งมาแซ่ฟาดกู เอาเว้ย มึงพังประตูอย่างนี้เลยนะ What the fuck man ยิ้มก่อน ไม่รู้ ล้มแล้วดีเลย มันล้มแล้วใช่ปะ โอเคไป มันล้มแล้วก็ดี โอเคต้องสิมาสา ไปที่เรียบร้อย โดนฉีด วัคซีนแล้ว
Barely made it. How do you feel?
I'm okay.
โอ้โห
What happened to you?
โอเค ฉันสบายดี
I just fought with that monster.
มีปีศาจในบ้าน มาแล้ว
I've got some bad news. Nikolai's still alive.
But I thought he was dead.
<laughs> That guy doesn't know the meaning of the word dead.
What is he after?
I don't know. All I know is that he is our enemy. I'm sorry, Jill, but there's something I gotta take care of. I promise I'll meet up with you later. But don't worry.
โอเค ผมเดี๋ยวจบไปเพียงเท่านี้ก่อนผมขอแถมให้อีกสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เอาปืนที่ผมชอบมา ลูกโม่ แล้วไปกันเลย โอเค อ๋อแบบผมลืมของ เพราะว่าผมไปเซฟเพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับ สำหรับ EP นี้ โอเคครับแล้วพบกันใหม่ปีหน้าครับกับ Resident Evil 3 สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะครับ